สวัสดีทุกคนเลยนะครับ สวัสดีครับ ก็ ผมบอลนะครับเจ้าของช่อง Mister BPN นะครับ ก็ ขอฝากช่องนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกคนด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องนี้ด้วยนะครับ ก็ อยากให้ช่องนี้นะครับ เติบโตไปกับทุกคนนะครับ ก็จะพยายาม หาแต่สิ่งดีๆ มาลงแล้วแล้วก็พยายามคิดคอนเทนต์ดีๆนะครับ ก็ ฝากไว้ด้วยนะครับ ก็เพิ่งจะ ทำช่องมาได้ไม่นานนะครับ ไม่ไม่กี่เดือนก็ อยากให้ช่องมันเติบโตมากขึ้นนะครับ ก็ เป็นช่องน้องใหม่นะครับ ก็ ช่วงนี้ก็กำลังคิดคอนเทนต์อยู่นะครับว่าจะถ่ายเกี่ยวกับ การท่องเที่ยว นะครับ หรือจะเป็นการรีวิวของนะครับ หรือ อ่าจะเป็นการแบบติดตามการใช้ชีวิตประจำวันนะครับ แต่หลักๆผมเองผมก็ ทำงานเป็นทหารนะครับ ก็เลยไม่ค่อยมีเวลาว่างที่ถ่ายแบบชีวิตประจำวันครับพอดีงานยุ่ง ส่วนเรื่องเที่ยวนะครับ ก็เดี๋ยว ช่วงนี้พอดีมันติดหน้าฝนนะครับ ก็เลยแบบ ยังไม่ได้ออกไปไหนเพราะว่า <coughs> ส่วนตัวเป็นคนเดินทางด้วยรถมอเตอร์ไซค์นะครับ ก็เลยแบบ ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนครับ ก็เลยแบบติด ฝนเพราะช่วงนี้ฝนพายุเข้าหนักมากครับ ก็เลยแบบ ยังแบบไม่ได้ไปไหน นะครับ ก็เดี๋ยวถ้าได้มีโอกาส ได้ไปไหนหรือถ้าช่วงแบบไม่ไม่เจอฝน เดี๋ยวจะถ่ายคลิปท่องเที่ยวมาให้เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนได้รับชมนะครับ ก็ ฝากช่องนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกคนด้วยนะครับสวัสดีครับ